สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ <laughs> ขับรถออกมาลัดเลาะดูน้ำแต่ละอ่างแต่ละอ่าง โอ้มีแต่น้องคุ้นๆนะครับนี่ เมื่อวานครับไปดำสามอ่างเลยเมื่อวานนี้โดดทรายแล้วก็ไปสมสนุกแล้วก็ไปอีกอ่างหนึ่ง ขุ่นทุกอ่างเลยครับ ไม่มีจุดให้ดำเลยตอนนี้ เมื่อคืนก็มีนานา โทรมาสอบถามอยู่ว่าเข้ามาบลบือ อยากได้ไม้ดำ <laughs> ก็เลยบอกแกว่ามันไม่มีที่ไหน พอดำได้เลยขุ่นไปหมดอะ ก็เลยแนะนำแกไป อ่างหัวหนอง ขี่ออกไปอีกประมาณ สี่สิบโล เพราะว่า แกก็วนดูแล้วไปดูห้วยค้อก็ไปแล้ว โอ้ออกคุ้นๆอยู่ครับ แต่ว่าเราต้องเข้าไปดำดูข้างในนู่น ถ้าใครจะมาก็ทักมาสอบถามได้ครับ ไม่ ได้หวงหมายหรอก ถ้ามีหมายดำก็ บอกบอกหมดแหละ แนะนำหมด กลัวมาแล้วเสียเที่ยว ไปครับ เดี๋ยวเราเอารถขึ้นไปจอดในร่มดีกว่า แล้วก็แต่งตัว อยู่นู่นค่อยขน ของลงมานี่ ทีมงานก็ว่าจะตามมา เดี๋ยวเราน่าจะ ลงก่อนครับ เพราะว่าทีมงานก็เพิ่งจะออกมา ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้ว เที่ยง เที่ยงสิบนาที มีนานามาจอดรถตรงนั้นไม่รู้ว่ามาตกปลาหรือมาดำปลาเหมือนกัน วันนี้เราก็จะเอาฉมวกลงไปเทสอีกวันหนึ่ง วันที่สองแล้ว เมื่อวานก็ได้มาแต้มหนึ่ง เมื่อวาน ลองมาเทส แต่ว่า ตั้งกล้องไหมครับ ตั้งให้มัน ตรงกล้องนี้ให้มันตรงปืนสักนิดหนึ่ง แต่นี่ก็ยังไม่ตรงอยู่ เมื่อวานก็ทำ ที่โหลดลูกหาย <laughs> ลอยน้ำไปน่าจะรัดข้อมือไม่แน่น หายอีก โอ้ ตาย เลยได้อันใหม่ สีจัดมากจะได้ไม่หาย ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกัน วันนี้จะมานไหม นานามาจอดอยู่ตรงนั้นก็น่าจะดำปลาเหมือนกัน ไปครับทีมงานเดี๋ยวกำลังจะตามมาเราลงก่อนเลย
อ่างนี้เราก็น่าจะประมาณในรอบสามเดือนนะครับเพิ่งได้มานะครับนึกว่าน้ำขุ่นนะครับ น้ำก็พอมองเห็นในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ จังหวะนี้มาเจอปลานิลใหญ่ครับ สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ด้านบนนะครับตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับก็ เลือกยิงเอาตัวด้านล่างนะครับ จังหวะนี้ก็เล็งแล้วก็ยิงไปนะครับแต่ว่าลูกดอกข้ามหัวนะครับ ตัวแรกก็พลาดไปเลยครับ เล็งปืนยังไม่ค่อย รู้จักทิศทางปืนเท่าไหร่นะครับ จังหวะนี้ลอยมาตามผิวน้ำเห็นปลา ลูกคอกขึ้นข้างหน้านะครับก็ค่อยๆไหลเข้าไปนะครับ จังหวะนี้มาถึงแล้วก็ค่อยๆดำลงนะครับ เนี่ยครับลอยเข้ามาแล้วนะครับดูครับแม่มันอยู่ด้านล่างนะครับจังหวะนี้ก็เล็งแล้วก็ยิง โอ้ดูอีกครั้งครับ ลูกดอกข้ามหัวไปอีกแล้วครับ <laughs> มันเล็งยากจริงๆครับปืน ฉมวกลมเนี่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกครับ มีน้าๆมา ดำอยู่อ่างนี้ก็หกคนนะครับรวมกับผมก็เป็นเจ็ดคนครับวันนี้เยอะมากอ่างเล็กนิดเดียวนะครับดำไปฝั่งทางไหนก็ไปเจอแต่คนนะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ จังหวะนี้ขึ้นมาหายใจแล้วก็ดูครับปลาลอยเข้ามานะครับ ซ้ายมือนะครับ นี่ครับลอยเข้ามาแล้วนะครับจังหวะนี้ก็ให้เล็งยิงโอ้ยไม่โดนอีกแล้วนะครับ จังหวะปลามาแล้วก็หยุดรอนะครับแล้วก็ยิงไปก็ข้ามหัวไปอีกแล้วนะครับ โอ้งงมากเลยครับยิงยังไงก็ยิงไม่โดน ตอนแรกก็เข้าใจว่าเติมลมมาน้อยหรือเปล่า <laughs> ขึ้นไปเติมลมอีกยี่สิบ เติมยี่สิบครั้งนี่แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ น่าจะเติมสักร้อยครั้งนู่นแหละ แต่ยางไอ้ขึ้นลูกดอกตอนนี้คือ ขึ้นง่ายมากแล้วก็อ่อนมากนะครับ จังหวะนี้ดูครับปลานิลเข้ามาส่องดูคนนะครับมาสองตัวนะครับ แต่เลือกยิงตัวด้านหลังนะครับก็ข้ามหัวไปอีกแล้วครับ กดไปน่าจะประมาณ ห้าหก ทีแล้วครับ จังหวะนี้ก็มาเจอไอ้คอกนะครับ คอกปลาช่อนนะครับก็ตั้งใจเล็งดีๆนี่ครับจังหวะนี้ก็ยิงโดนอยู่นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับไซส์ก็น่าจะประมาณไซส์โลนะครับตัวนี้ เห็นมันมี แม่คอกน่าจะมีสองตัวนะครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งก็ลอยออกไปแล้ว เหลืออยู่ตัวหนึ่ง ดำมาจังหวะนี้มาเจอปลาชะโดนะครับ นะครับลอยมากำลังจะผ่านไปนะครับเล็งดักหน้าก็ยิงไม่โดนอีกแล้วครับตัวนี้ เผื่อลูกดอกเกินไปครับเพราะว่าปลายังลอยมาไม่ถึงนะครับ จังหวะนี้มาเจอปลาชะโดอีกตัวหนึ่งครับเนี่ยครับลอยอยู่ด้านหน้านี่ครับค่อยๆตีฟินตามไปครับดูครับ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ ไม่พลาดแล้วครับเริ่มดักทิศทางลูกดอกได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ชะโดตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็ถือว่า ลองปืนยิงปลายังไม่โดนเลยวันนี้ <laughs> ตอนนี้แบตกล้องก็หมดไปสองก้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ดักทิศทางลูกดอกได้แล้วนะครับ
โอ้ตัวนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับ เห็นค่ำๆนี่ไม่ใช่ ขึ้นน้ำค่ำนะเนี่ย <laughs> ดูครับเห็นมืดๆนี่ไม่ใช่ค่ำแล้วนะ โอ้ยมองอะไรก็ไม่เห็นครับฝนมาแล้ว นี่ เต็มหัวเลย มาชมผลงานวันที่สองครับ ลงไปชั่วโมงแรกยิงปลาห้าที ปลานิลห้าตัว ไม่ได้สักตัว <laughs> แล้วก็มาเปลี่ยนแบตกล้องอีก ชั่วโมงที่สองก็ยิง สองตัวนี่แหละปลานิลแล้วก็พลาดไม่ได้สักตัว แบตบดค่อย ค่อยได้ตัว จับศูนย์เล็งยังไม่ได้ปลาเชี่ยว อันนี้เริ่มจับได้แล้วก็ตัวแรกมาตัวที่สองมาตัวที่สามก็มาเลยห่างกันแค่ ไม่ไกล นี่ก็ได้มาสามแต้ม แล้วก็ปลาชะโดตัวหนึ่ง ปลาช่อน อันนี้แม่คอกเลย <laughs> ลองลองปืน ถือว่าโอเคครับ ตัวปลานิลก็นี่ไซส์ใหญ่เยอะประมาณตัวนี้ก็สองบวก สองสี่สองห้านั่นแหละตัวใหญ่เยอะนี่ครับ ตัวใหญ่มากมีแต่ปลาจอนเลย ลงไปที่แรกมีน้าๆมาดำด้วยกันอยู่ประมาณ ห้าหกคน <laughs> มาจากขอนแก่นเต็มน้ำเลยดำไปทางไหนก็เจอคนแต่ว่านะเขาก็กลับก่อนเมื่อกี้ละ เห็นฝนมาก็เลยพากันขึ้นก่อนละ เกือบแห้วเหมือนกันครับรอบแรกก็ได้ปลาชะโดไอปลาช่อนตัวเดียว รอบสองไอชั่วโมงสองได้ปลาชะโดตัวหนึ่งอันนี้ตอนแบตหมด เกือบแห้ว อันนี้ยิงตอนกำลังจะขึ้นเทสความแม่นปืน แต่ว่าโอเคอยู่เริ่มจับศูนย์เล็งได้แล้วไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากนานากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับวันนี้ก็ เทสฉมวกสวิมาวันที่สองก็ถือว่าหมานครับหมาน <laughs> เดี๋ยววันหลังเรามาแก้มือใหม่เจอจุดปลาอยู่แล้ว